น้องรุ่งพาชม 10 วัดสายมูที่ห้ามพลาดในจังหวัดตรัง จะมีวัดไหนกันบ้างนั้นตามมาเลยค่ะ
วัดคลองน้ำเจ็ด วัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อแสง อดีตเจ้าอาวาสผู้มีญาณวิเศษ แม้ว่าปัจจุบันหลวงพ่อแสงจะมรณภาพไปแล้ว แต่ความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านก็ไม่เคยเสื่อมคลาย วัดสาลิการาม วัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 300 ปี เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อกาแก้วการาม พระพุทธรูปปางมารวิชัย ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตรังและนักท่องเที่ยวให้ความเคารพนับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคล วัดนิคมประทีป วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองตรัง อีกทั้งยังมีพระครูอดุลคุณาธาน ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนิคมประทีป เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดตรังเป็นอย่างมาก ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ให้สักการะบูชา เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง วัดประสิทธิชัย มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน วัดแห่งนี้ยังเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการขอพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการค้าขายอีกด้วย วัดท่าพญา มาที่นี่ต้องได้กราบไหว้สักการะพ่อแก่เงิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในตำบลและพื้นที่ใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญ ผู้ที่สนใจเสริมสิริมงคลและขอพร สถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรมาเยือนในชีวิตอีกที่หนึ่ง วัดท่าสุขสำราญ มีความโดดเด่นในเรื่องของความเงียบสงบ และมีธรรมชาติที่สวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหินหัวช้าง เป็นช้างโพธิสัตว์ เป็นช้างที่มีความเมตตาและเสียสละ และยังมีพระธาตุสุขสำราญ เป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นจากหินอ่อน ผู้มาเยือนสามารถชมวิวทิวทัศน์ของทะเลอันดามันได้จากบนวัดด้วย วัดพระพุทธสิหิงค์ วัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ หากมาแล้วต้องได้กราบไหว้พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะลังกาวงศ์ที่มีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ได้มาสักการะบูชา จะได้รับความเป็นสิริมงคล มีความเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง วัดกมลศรี วัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของหลวงปู่เงื่อมอังสุกาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดกมลศรี หลังจากหลวงปู่เงื่อมมรณภาพ สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย ทำให้ผู้คนเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์และเดินทางมากราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสาย วัดถ้ำพระพุทธเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ มีการค้นพบโบราณวัตถุต่างๆ ภายในยังมีพระพุทธไสยาสน์ พระบรรทม พระพุทธรูปปรางเสิร์ชมโนรา และพระนางเลือดขาว หญิงผู้มีบุญญาธิการและมีเลือดสีขาวบริสุทธิ์ มีบทบาทสำคัญในการสร้างวัดและทำนุบำรุงศาสนาในภาคใต้ เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนจากทั่วสารทิศ วัดถ้ำพระพุทธโกสี หรือวัดในเตา เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในถ้ำบนภูเขาหินปูน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนา และวัตถุมงคลต่างๆ ที่สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม เจ้าอาวาสวัดในเตา ภายในถ้ำยังมีพระพุทธรูปโบราณปางต่างๆ ซึ่งมีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มาสักการะบูชาจะได้รับความเป็นสิริมงคล เป็นจุดหมายปลายทางของสายมูที่ต้องมาสักการะขอพร และสัมผัสกับพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์